ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่าการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศของโลกทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยบนพื้นผิวโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง โดยในรายงานประเมินสถานการณ์ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศฉบับที่ หก กล่าวว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา อุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่ง องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม และคาดการณ์ว่าจะสูงกว่า สอง องศาเซลเซียสภายในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่งร้อย อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของระบบภูมิอากาศทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆ อาทิ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบและปริมาณการตกของฝน น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงของระบบอุทกวิทยาของโลก น้ำทะเลเป็นกรด การเกิดคลื่นความร้อนรุนแรง รวมถึงภัยพิบัติอื่นๆ ที่จะมีความถี่และความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ตลอดจนระบบเศรษฐกิจในภาพรวม ประชาคมโลกจึงต้องร่วมกันดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประเทศไทยเล็งเห็นความสำคัญและได้แสดงความมุ่งมั่นในการยกระดับของการดำเนินงานอย่างเร่งด่วน ร่วมกับประชาคมโลก โดยยกระดับเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Carbon Neutrality ซึ่งส่งผลต่อขีดความสามารถในการแข่งขัน และการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม แบบคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน ที่สอดคล้องกับบริบทของประเทศ สามารถลดความเสี่ยงและผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้สังคมไทยมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อไป